ผมนายร่มเพชรคงทองครับ ตอนนี้เป็นครูอยู่ก็เหลือประมาณอีก5 เดือน แล้วก็เกษียณอายุครับ แต่ก็เนี่ยได้ทำสวนปาล์มเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์ของบริษัท Hibrida 1S มาทดลองในแปลง
อ๋อ เนี่ย
ตอนนี้อายุประมาณ 3 ปีกว่า
3 ปีกว่า
ก็ ให้ผลผลิต
อ๋อ
เป็นที่น่าพอใจสายพันธุ์หนึ่ง
ครับที่มาที่ไปไอ้พันธุ์นี้มันยังไงครับ
ที่มาที่ไปก็เนื่องจากผมโชคดีที่บริษัทหัวไก่ได้นำไป ดูต้นพ่อแม่พันธุ์ของบริษัท AR
ครับ
หรือว่า Hibrida 1S
อืม
และผมก็ได้มีโอกาส ไปเยี่ยมชมแล้วก็ติดใจ แล้วก็
อืม
ช่วงที่กลับประเทศไทยแล้ว ผมก็ได้เมล็ดพันธุ์จากคุณวีระ ซึ่งเป็น บริษัทนำข้าวของเมล็ดพันธุ์สายนี้ให้ผมมา
คนนำเข้า
50 เมล็ด แล้วก็ผมมาทดลองปลูก
อ๋อเราก็มาเพาะมาเองเพาะเองปลูกเอง
มาเพาะเองครับเพาะเองก็
อืม
คัดเลือกแล้วได้ประมาณ 30 กว่าต้น
อ๋อ เห็นว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรนะ semi-cloning อ่ะ
semi-cloning ครับ
อ๋อเป็นเมล็ดจากต้นแม่ที่เพาะเนื้อเยื่อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเมล็ดที่เพาะในเลือก
ครับ เราไปเห็นแปลงปลูกที่มาเลมาแล้ว
ไปเห็นต้นแม่ พันธุ์ <laughs> เรียบร้อยครับ
อ๋อเราชอบ
ชอบชอบชอบสวยมากสวยมาก
ชอบนะ
15 ปีนี้ทลายบุ๊กเลย
ตอนนี้ปลูกได้กี่ปีแล้วตอนนี้
แล้วก็สม่ำเสมอ ที่ในแปลงนี้ใช่ไหม
เนี่ย
3 ปีกับ 2 เดือนได้มั้ง
ปัจจุบัน3 ปีนะเดี๋ยวครูร่มพาไปดู
ครับ ครับประมาณนั้น ครับ
แหวกให้ดูหน่อยครับ3 ปีนะ
ลักษณะเขาเป็นยังไงคะ
อะไรครับ
อันนี้มัน
ลักษณะเขาเป็นยังไงคะ
อ๋อคือเป็นต้นเป็นพันธุ์ปาล์มที่มีขนาด ต้นไม่ใหญ่มากนะทางไม่ใหญ่มากแต่ว่า ทลายใหญ่
อะไรใหญ่
และที่มันมีจุดเด่นคือ ทลายที่หนึ่งที่สองแต่ที่ทลายที่สองมันจะโตกว่าทลายที่หนึ่ง ถ้าว่า
อ๋อ
ได้รับปุ๋ยรับน้ำที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ เมื่อกี้อย่างครูร่มว่าคือถ้าปกตินะไม่ปกติอะที่เห็นทั่วๆไปนะมันมี
ดู สายพันธุ์ทั่วๆไปนี่ทลาย
ทลายแรก
แรกมันจะใหญ่แล้วก็มาเล็กเล็กขึ้นเรื่อยๆแต่นี่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยถ้าสมบูรณ์นะครับ
จะใหญ่ อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นต่อ แทงทลายดอกเมียต่อเนื่อง
ต่อเนื่องนะ
ครับ เป็นต่อเนื่อง
อ๋อ
มันเว้นระยะดอกผู้น้อยมากหรืออาจจะ เวียนสัก รอบสองรอบก็ เป็นทลายตัวเมียอีก
ครับ
ครับ
นอกจากมันเอาโอเคละมันดกนะแล้วคุณสมบัติอย่างอื่นนะที่ครูร่ม
สมบัติอย่างอื่นที่น่าสนใจคือเป็นสายพันธุ์ที่ มีความสม่ำเสมอของแต่ละต้น
อ๋อ
คือหมายความว่าต้นพันธุ์เนี่ยที่ผมมาเพาะ เพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกร ผู้ที่สนใจเนี่ย ต้นพันธุ์ มีลักษณะไม่ผิดเพี้ยนเลยมันจะเหมือนกันหมดครับ
ไม่ผิดเพี้ยน อ๋อ
แล้วก็มันนิ่งมากมันเสถียรและอย่างหนึ่งมาอยู่ในแปลงจริงๆแล้ว
ครับ
มันดกเหมือนกันหมด <laughs> นะครับมันดกแล้วก็ทนแรงด้วย
อ่า ทนแรงด้วยนะ
ครับทนแรงด้วย
แต่อย่างนี้ต้องพาไปดูต้นอื่นเดี๋ยวเขาหาว่าพามาดูแต่ต้นที่มันดกต้นเดียว
<laughs> ได้ครับได้
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูระยะแล้วก็ระยะมาตรฐานนะ
9 เมตรครับ 9 เมตร
9 เมตรนะครับ
นี่ก็มันจะออกตลาดต่อเนื่อง
อ๋อนี่นะ
นะครับออกตลาดต่อเนื่องนี้ก็เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับนี่
นี่เราก็เก็บไป ตลอด
ครับเก็บตลอด
เอมันกี่ปีออกอะลูกตอนที่
อ๋อ24 2 ปีนี่ก็ออกแล้ว24 เดือนก็เริ่ม แทงขายแล้ว
แทงขายแล้ว
ครับ
อ๋อ
เก็บผลผลิตได้แล้ว
ไม่ต้องแทง
ไม่ต้องรอว่าสัก30
ช่อดอก
เดือนที่2 ปีนี่ก็ขายได้แล้วครับขายได้แล้ว
อ่า อ๋อแสดงว่าทลายมันก็สมบูรณ์
ครับสมบูรณ์นะสมบูรณ์
เราก็แทงขาย
และที่อย่างหนึ่งต้นมันมีขนาดทางมันเล็ก
อืม
แต่เขาเน้นทลายให้มันใหญ่
อ๋อโอ้
แต่บางสายพันธุ์นี่เชฟทางมันจะใหญ่
ทางเล็กนะ ครับ
แต่ทลายมันจะเล็ก
อืมอืมอืม
แต่ว่าจริงๆเราผลิตปาล์มนี่เราขายทลายเราไม่ใช่ขายทาง
ครับอืม
นะครับขายทางและอย่างมันทรงต้นทรงพุ่มมันไม่โตมาก
อืมอืม
มันเหมาะในการจัดการและสูงช้าด้วย
ครับ
ผมมีความเชื่อว่านี่35 ปีสบาย
35 ปียังสามารถเก็บเกี่ยวได้อยู่นะ
เก็บเกี่ยวสบายเลยเพราะมันสูงช้า
อ๋อ
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสายพันธุ์ที่เขาพัฒนา ให้ทลาย เป็นต่อเนื่องด้วยถ้าว่าน้ำปุ๋ยสมบูรณ์นัดแสงสมบูรณ์ครับ
เป็นต่อเนื่อง อืมอืมอืม
อยู่ที่การบำรุงรักษาการจัดการครับ
อืม ครับไปดูต้นอื่น ไหน
<laughs>
ไปดูสองต้นละมั้งดกสองต้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อดูต้นที่สามนี่ โอ้
ครับต้นที่สาม
แน่นเลยเต็มคอ ยังไม่มีใครปลูก เป็นแบบแปลงใหญ่ๆนะ
อ๋อยังครับยังก็เนื่องจากว่าเมล็ดนี้
เพิ่งนำเข้า
ที่ผมทำแปลงเพาะเองอ่ะ
อืม
ผมเพิ่งเพาะได้ แค่สามรุ่นเองครับ 3 รุ่น
อืม
แต่ก็เพาะในปริมาณที่ไม่มากนักก็เนื่องจากว่า พอเห็นพันธุ์ Hibrida 1S นี่พอฟังแต่ชื่อเขาก็ไม่ได้ยินแล้วนะครับเขาไม่รู้จัก
ไม่รู้จักก็ไม่กล้าปลูก
แต่ว่าก็เนื่องจากว่าผมมีโอกาสได้พันธุ์อย่างที่บอกตอนต้น
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็มาทดลองปลูกเองเห็นว่า มันเป็นพันธุ์ที่มีอะไรที่มันพิเศษ
อ๋อ
ที่จะ ให้เกษตรกร เอาไปปลูกเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิต
อืม
และก็เป็นคิดว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นทางเลือก เพราะว่าในประเทศไทยตอนนี้มันก็มี มากมายหลายสายพันธุ์ที่
อืมอืมอืม
เกษตรกรสามารถ สรรหามาปลูกได้
สรรหามาปลูกได้
แต่ผมว่าสายพันธุ์เนี้ย มันคุ้มค่ากับสำหรับเกษตรกรที่มีที่ไม่มาก
อ๋อ
10-20 ไร่ผมว่าคุ้มค่ากว่า
ครับ
เพราะ
อืม
ลงทุนครั้งเดียวเราเก็บผลผลิตได้ 30-35 ปีนี่
อืม
เพราะถ้าอายุรุ่นเราเนี่ยปลูกแล้วก็ไม่ต้องปลูกอีกนะ
อืมอืมอืม
เราปล่อยแต่ว่าปาล์มยังอยู่
อ๋อ มีน้ำด้วยครับมีวางน้ำด้วย
เคยให้น้ำครับเคยให้น้ำอยู่แต่ปีนี้ลองทดสอบว่าลองไม่ให้น้ำดูว่า
เคยให้น้ำนะ
มันจะเหี่ยวเฉาขนาดไหนแต่มันก็สามารถทนแรงได้ดีนะครับ
ครับ อืม
ผมหยุดให้น้ำตอนนี้ผมให้น้ำมา
อืม
ช่วงนี้หยุดก็ลองทดสอบว่าถ้าไม่ให้น้ำเนี่ย มันยังดกเหมือนเดิมไหม
อืม
ทาง ชั้นล่างๆมันจะเหี่ยวเฉาไหม
อ่านี่
นะครับมันแห้งไหมแต่ว่าสรุปเลยว่ามันแล้งประมาณ เกือบ2 เดือนแล้ว
อ๋อ
ทางปาล์มก็ยัง
ทางก็ไม่ได้
มี <laughs> ไม่ได้โทรมเลย
แห้งเลย
นะครับอาจจะเพราะว่า ต้นไม่ใหญ่มาก นะทางไม่ใหญ่มากความต้องการอาหารก็ไม่มากมายเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
เขาต้องยืนแปลงปลูกตรงนู้นแต่ค่อยมา
ด้านนี้
ไปดู
ไปด้านโน้นเดินไปด้านโน้นด้านโน้นได้เห็นไป ไปดูทาง ได้ง่ายกว่า
มีขายไหมครับตอนนี้
อะไรครับ
ไอตัวเนี้ย
อ๋อมีครับมีจำหน่าย
ตอนนี้มีเหรอ
มี
อ๋อ ต้นเท่าไหร่ครับ
180
180
ครับ 180
อ่า ของดีก็ต้
ครับ
องแพงกันหน่อย
ครับ
<laughs> มีไม่เยอะด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ
ในทีมงานแปลงผมแปลงคุณวีระก็มีอยู่
อ๋อ นี่ อันนี้ทลาย ทลาย
ครับขายมันจะเนื่องจากว่ามันอายุน้อยด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องชี้วัดกันเมื่ออายุ 5-6 ปี
อันนี้ทลายมันออกตัวนี้
ใช่นี่อายุน้อย3 ปีกว่าเอง
สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ไอ้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็อยู่ที่ธาตุอาหารที่เราให้ใช่ไหม
ใช่มีน้ำท่าอาหารแสงนี่นะครับ
แต่
แต่ว่าสายพันธุ์มันดีอยู่แล้วแหละ
อ่า
ถ้าดูสภาพ
นี่ก็โบ นี่โบจากการแทงไปนะ อ๋อเห็นว่า แทงไปช่วง กี่บาทนะ7 บาทด้วยครับ
7 บาท
อ่า
ตอนนี้5 บาทกว่าแล้ว
ตอนนี้5 บาทกว่า
ครับ5 บาทกว่า
แต่จริงจริงๆแล้วครูร่มไม่ได้ว่า ทำแปลงเพาะนะเราก็มีสวนปาล์มของเราอยู่
อ๋อมีสวนปาล์มของตัวเองอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ปลูกปาล์มก็ปีนี้ปีที่30แล้ว
อ่า30 นะ
นะมีปาล์ม สมัยก่อนก็ปลูกปาล์มของดามี่ของแอฟโรสของ
คอสตาริกา
คอสตาริกา
อ่า
นะครับ
ครับ คือเราก็อยากจะสรรหาพันธุ์ใหม่ๆที่
ช่วงหลัง ใช่
มีการพัฒนา
คือเนื่องจากว่าในปีผมโครงการรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ดีขึ้น
ให้เกษตรกรไปดูงาน3รุ่นของมาเลเซียผมไปรุ่นที่ 2ก็มีโอกาสไปสัมผัส
อืม อ๋อ
แล้วก็โชคดีที่เป็นครูคนแรกในประเทศไทยได้ไปด้วย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
ผมมีโอกาสได้ไปก็ คิดว่า ถ้าได้สิ่งที่ดีๆจะได้เอามาให้เกษตรกรบ้านเราได้พัฒนา
อืม วันนี้ก็
ครับ
ไปสุดแล้วนะก็สุดแล้ว สนใจมาดูครูร่มรับแขกด้วยนะครับเนี่ย
<laughs> ได้ครับได้ยินดีครับยินดี
แต่ก็ต้องบอกนะเราปลูกไม่ใช่ปลูกเยอะนะแล้วก็ปลูกตามที่
ครับไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่า ปลูกเพื่อทดสอบสายพันธุ์ครับ
ทดสอบสายพันธุ์
เพราะว่า ถ้าพันธุ์ไหนดีก็จะได้สั่งมาลงในแปลงเพาะ แต่ถ้าพันธุ์ไหนที่คิดว่ามันไม่ตอบสนอง ความต้องการของตลาดของเกษตรกรเนี่ยคือกำไรน้อยนะครับก็หยุดสายพันธุ์ต้องหยุดไปก่อน
อ่า อืมต้นเล็กเนี่ย เป็น ต้นเล็กต้นน้อย